สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านก็ว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับผม เป็นคลิปเรื่องการไปพิมพ์ลายนิ้วมือครับผม เพื่อที่จะรับ รับโอนปืนมรดกครับจากปู่ครับผม ปู่หนุ่มบ้านป่าล่ะแต่เป็นปืนแก๊ปดอกพี่น้องงามครับกระบอกนี่ปืนเพิ่น พอดีบอกหนุ่มบ้านป่ากะ สิได้ลงไปกรุงเทพครับผม สิลงไปหาเอื้อยเนาะเพิ่นสิบ่ได้ขึ้นมาปีใหม่ครับผม สิได้เอาข้าวสารเอาหนูโอ้ เอากบก็เอาหนูเอาข้าวสารนี่ล่ะแนวอยากแนวกินบ้านเฮาลงไปต้อนเพิ่นพร้อมครับผมสิได้ลงไปนะ หนุ่มบ้านป่าก็เลยถือโอกาสสิบ่พิมพ์อยู่สภ.นำบ้านเฮาครับ ถ้าพิมพ์อยู่นำบ้านเฮานี่มันช้าครับผมอย่างน้อยๆเร็วสุดนี่เดือนหนึ่งครับเดือนกว่าเกือบสองพุ่นล่ะ เพราะว่าเฮาพิมพ์อยู่บ้านเฮาปึ๊บนำสภ.ปึ๊บปึ๊บพิมพ์ลายนิ้วมือเฮาแล้วปึ๊บเพิ่นก็ต้องส่งเรื่องมาพศของจังหวัดนั่นล่ะครับหม้องพิสูจน์อิหยังประวัตินี่ล่ะของจังหวัดนี่ล่ะตัวจังหวัดนั่นก็แปะหน้าก็ต้องส่งมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมอีกเทื่อนึง มันก็ช้านะครับหนุ่มบ้านป่าก็สิได้ลงมากรุงเทพอยู่แล้วก็เลยไปบอกกับ ให้เพิ่นอยู่ในอำเภอนะครับว่าให้เขียนเรื่องลงไปอันเพิ่นได้บ่ยิงตรงลงไป พุ่นละสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บ่จังซี่นะคือใบนี้นี่แหละครับ สิลงไปพิมพ์อยู่พุ่นมื้อแลงก็จักสิทันบ่ทันครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบห้า มื้อแลงหนุ่มบ้านป่าก็สิว่าสินั่งรถทัวร์ล่ะครับลงไปหาเอื้อย เอาข้าวเอาหยังไปต้อนเพิ่นเพิ่นสิบ่ได้ขึ้นมาปีใหม่เนาะ
ครับผมสำหรับเรื่องใบอิหยังอะเนาะนี่หนุ่มบ้านป่าก็สิเอามาให้เบิ่งครับ เอาสิอ่านให้เบิ่งโลดเอาเข้าเรื่องเลยเนาะ เรื่อง ขอความร่วมมือตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อประกอบการ ขออนุญาต รับโอนอาวุธปืน เรียนผู้ เรียนผู้บังคับการกองทะเบียนอาชญากรรมด้วยอำเภอเสนางคนิคมได้รับคำร้องจากนายชัยยานามสกุลจุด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  หมายเลขประจำตัวประชาชน จุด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  อายุยี่สิบแปดปีบ้านเลขที่ จุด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 อืม อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญมีความประสงค์ ขออนุญาตรับเบินรับโอนอาวุธ ปืนยาวปืนแก๊ปประจุปากจำนวนหนึ่งกระบอกจากนายคำจันพวงบ้านเลขที่จุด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  อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี มีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือรักษาทรัพย์สินเพื่อให้เป็นไปตามมาตราสิบสามแห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยอาวุธปืนพ.ศ. สองพันส ร้อยเก้าสิบ จึงขอความร่วมมือ ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมและพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยตรวจสอบพิมพ์ลายนิ้วมือของนายชยาจุดจุดจุดนามสกุลเหรอครับมันบ่ดังหนุ่มบ้านป่าเลยจุดไว้ <laughs> ประกอบด้วยการขออนุญาตซื้ออาวุธ ปืน ผลการตรวจสอบ เป็นประการใดขอให้รายงาน ให้อำเภอเสนางคนิคมทราบด้วยจึงเรียนมาเพื่อทราบ และพิจารณาดำเนินต่อไปอันนี้ก็เป็นชื่อเนาะครับเนาะนายอำเภอ นี่ละพี่น้องก็ประมาณนี้ละ ใบอันนี้ก็ได้ ไป ครับจังพ้อกันพุ่นละอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่น้อง
ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาฮอดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ ครับบรรยากาศรถก็ติดครับกรุงเทพ ก็สิย่างเข้าไปทางในแล้วครับ รถก็ติดนี่เนาะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงมาฮอดครับนั่งแท็กซี่มาตั้งห้องเอื้อยได้พุ่น แต่แถวสุวรรณภูมิกิ่งแก้วนะครับ รถก็ติดครับบรรยากาศอยู่กรุงเทพ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ เหนือข้างเขากัน บ้านนอกเขากรุงครับ ฮอดสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ นี่แหละผมก็แต่งตัวดูดีเลยไงซ้ำนี่แหละมาในกรุงเทพก็ได้แต่เสื้อเชิ้ต นี่กางเกงยีนก็เสื้อผ้าใบธรรมดานี่แหละครับ
นี่แหละครับเนาะสำหรับบรรยากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ ผมก็สิไปถามเขาเจ้าจักมันอยู่หม้องไหนดอกบัดกองทะเบียนเพิ่นก็ได้ ไปครับพี่น้องจึงย่างเข้าไปเบิ่งทางใน ถามเขาเจ้าก่อนว่าอยู่หม้องใด ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาฮอดหม้องกองทะเบียนประวัติเพิ่นแล้วเนาะ กองประวัติอาชญากรครับผม อย่าว่ากันเด้อบ่ได้ถ่ายอยู่ใกล้ครับหนุ่มบ้านป่าก็สิไปเว้าโปกๆเขามีแต่คนเนาะบ่ได้มีแต่เราผู้เดียวก็อยากอายเพิ่นอยู่เดะ นี่นะครับหม้องนี้ก็สิเข้าไปพิมพ์อยู่นี้นี่ นี่หม้องคนยืนรออยู่นี่หลายๆนี่ ถ่ายได้ซ้ำถ่ายได้ครับสิไปบอกปกๆอยู่ผู้เดียวก็บ่แม่นเนาะ อายเขาเจ้าคือกันหนุ่มบ้านป่าก็หาเหลี่ยมหาลายหม่องถ่ายล่ะนี่ นี่แหละครับ ไปครับสิลองเข้าไปทางในลองเบิ่ง ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้ออกมาแล้วครับ ได้พิมพ์แล้วก็บ่โดนครับ บ่ถึงสิบนาทีหรือ สิบนาทีนี่แหละครับ ค่าไปยื่นนั่นยื่นนี่มันก็ยากนำตอนไปยื่นบัตรคิวบัตรหยัง ใบเสร็จก็ได้ออกมาแล้วครับ นี่แหละครับใบเสร็จประมาณ ครับผม เข้าไปในนี่แหละครับ หนุ่มบ้านป่ากับควายไก่งูอยู่เมื่อหันนี่ อันนึกว่ามัน นึกว่ามันเขาว่าท่านท่านเปิดเฮ็ดงานครับผม ไม่แถวแม่นครับมันเป็นปิดประตูไว้มันเป็นประตูทึบเนาะคนถ่ายอยู่หันเนาะ ก็ว่าเขาบ่เปิด ควายไก่งูอยู่ครับ ครับ เกิดอายไทยครับที่มาบอกโคกโคกมานี่คนก็แนมหลายจังไปหอดห้องหอดหยังผมจังสรุปไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นยังไง หอดบ้านหอดซ่องมันละ ตอนนี้ก็แล้วแล้วครับ ครับผมตอนนี้ผมก็สิเมื่อล่ะครับ ก็พอดีพ่ออ้ายแท็กซี่เพิ่นก็คนบ้านเจ้าของนี่แหละ เว้าถือข้อเจ้าของอยู่กันอยู่ นี่ล่ะพี่น้องหามันนี่เคยมาแต่อันปลาหมอกปลามันนี่ล่ะกรุงเทพบ่มีดินเด้มีดินอยู่บ่อ้ายอยู่แถวนี้
ดินเนียง
ดินมีอยู่หรือมีแต่ปูน
มีแต่ปูนเหรอเนาะ
โอ้ย นี่ล่ะครับบ้านนอกเฮา เข้ากรุงมานี่ เบิ่งบรรยากาศ เจ้าคนไสกว่าพี่
ไอ้วน
อ๋อผมก็อยู่อำนาจนี่ล่ะ อย่าพาผมอ่อนนั่นล่ะ
บ่อ้อมแล้วสิอ้อมไปซะแล้วเนาะ
เออนั่น
ยิ่งมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปสนามบินอย่างเดียวได้นี่
โอ้ครับผมสิได้บินตรงเมื่อละบาดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ครับใครอยู่คนพ่อบ้านเจ้าของก็มาพาอ้อมแล้วเขาเขา เด็กน้อยเขากรุงนี่เขาพาจับกินเบียร์แม่นบ่พี่ พาไปเที่ยวกรุงเทพรอบนึงท่านมา
ว่าด่านนี่ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทประมาณด้านนี้
เบื่อคือกันล่ะล่ะเออคันมีเงินมีทองลูกอายเรียนจบพุ่นละอายจังสิได้มีโอกาสหนีไปอยู่บ้านเนาะ
โอ้
เบื่อ
ครับผมตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากะมาฮอดบ้านเฮาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับที่หนุ่มบ้านป่าไปพิมพ์ลายนิ้วมือเนาะครับเนาะเป็นหยังที่หนุ่มบ้านป่าคือบ่พิมพ์อยู่บ้านเฮาครับ หนุ่มบ้านป่าเคยไปพิมพ์อยู่บ้านเฮาเทื่อนึงนั่นล่ะ มันช้าครับก็คือยังพิมพ์อยู่อำอำเภออันสภ.แล้วนะ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังนะเพิ่นก็อาจจะงานหลายหรืออิหยังล่ะก็บ่รู้คือกันล่ะก็สิเพิ่นงานหลายล่ะครับ สามเดือนยังมันได้อยู่ครับไปพิมพ์สุดน่ะ หนุ่มบ้านป่าก็เลยถือเอาใบพิมพ์เองนะพิมพ์ใส่หมึกน้ำเองก็เลยแล่นลงมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็ไปมองหนุ่มบ้านป่าไปนี่มื้อนี้ล่ะ ก็เอาไปตรวจเองนะแต่ว่าพิมพ์อยู่บ้านเฮาจะเอาไปตรวจเอาลายมือไปตรวจก็ประมาณอาทิตย์นึงครับสมัยตะกี้ บาดนี้หนุ่มบ้านไปป่าไปเทื่อนี้ก็คิดว่า คนสิหลายครับ คนบ่หลายครับ หรือเขาเจ้าเฮ็ดงานเร็วก็บ่รู้นะ สมัยตะกี้น่ะนะสามปีขึ้นหลังคนยืนเต็มอยู่ครับ ว่ามันไป รอรับของฟรีพุ่นล่ะเอาเต็มอยู่ แต่ว่าไปอีหลีไปสุดนี่เนี่ย ปีนี้ ใช้เวลาอยู่ในหันบ่เกินสิบนาทีครับเข้าไป เข้าไปมันก็มีขั้นตอนขั้นหยังคือจั่งเข้าไปโรงพยาบาลนี่แหละครับเพิ่นก็แนะนำไปเนาะ ก็แนะนำไปก็ได้ไปยื่นบัตรจับบัตรคิวนี่ครับตัวนี้ก็เป็นบัตรคิวนะ ก็เป็นบัตรคิว จับบัตรคิวแล้วก็ไปตามขั้นตอนมันก็ไปจ่ายเงินแล้วก็ไปพิมพ์ สำหรับพิมพ์ลายนิ้วมือนี่บ่คืออยู่บ้านนอกเขาเด้อครับบ่ได้ไปอั่นเอาหมึกไปแต้มโป้แนวนี้แล้วก็ไป ไปปั๊มลงใส่กระดาษแบบนี้บ่ได้เปื้อนมือเด้อครับบ่ได้ใส่หมึกเด้ออยู่หั่นน่ะเออ บ่ได้เปื้อนมือจักนิ้วเลยก็เป็นเหมือนเครื่องสแกนลายนิ้วมือคือจั่งเราเฮ็ดงานนี่แหละครับเฮ็ดงานพวกเฮ็ดงานนี่ล่ะเขาเฮ็ดงานปึ๊บจังซี่แล้วก็ตืดตืดโลดตัวอย่างมันก็ไปปิ้นนะครับ ก็เอามือเราวางอยู่เครื่องแล้วก็สแกนสแกนเอาก็ครบสิบนิ้วบ่ได้เปื้อนมือคือสมัยตะกี้แล้วครับ มาตรฐานอยู่ สำหรับ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จมันเนาะครับเนาะ นี่เป็นใบเสร็จเอาพิมพ์แล้วเพิ่นก็สิให้ใบเสร็จ ให้ใบเสร็จมานี่ล่ะ สำหรับหนุ่มบ้านป่าก็เลยได้ถามเพิ่นว่าถ้าเป็นพิมพ์แล้วบ่ให้เขาส่งเมืออำเภอได้บ่ จังซี่นะคันเราไปรับเองนี่ได้บ่ก็ได้อยู่ครับ เราไปรับเอง เราไปรับเองแล้วก็ค่อยใบมันแล้วมาเนาะ นั่นล่ะผลมันออกมานะเราก็ไปรับเองจังซี่ก็จั่งถือเมืออำเภอเทื่อหนึ่งเอาเองนั่นก็ได้ นี่สำเบอร์สำหรับเบอร์โทรเพิ่นก็ให้มาครับ นี่ครับเบอร์โทร คันแม่นจั่งใดก็ให้โทรไปถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เกินสิบห้ามื้อเพิ่นว่าแต่ปกติก็อาทิตย์เดียวล่ะเพิ่นบอกว่าเนาะครับเนาะ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งยังโทรมาเนาะครับเนาะ แต่หนุ่มบ้านป่าเทื่อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปรับเองหรอกครับก็สิได้มีโอกาสลงมากรุงเทพเทื่อนี้ล่ะก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการซะก็คือสิบ่เร็วบ่ช้าปานใดดอกคิดว่า คันแม่นไผมักด่วนมักเร็วก็เฮ็ดคือหนุ่มบ้านป่านั่นล่ะครับพี่น้องให้ทางอำเภอเพิ่นเขียนเรื่องเรียนมาทางพี้ล่ะ หม้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติพี้ล่ะ มันจั่งเร็วเนาะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งช้าแต่เก่า คันแม่นผู้ใดสงสัยอิหยังก็ คอมเมนต์มาถามได้ครับหรือบ่ก็ทักไปถามหนุ่มบ้านป่าอยู่ในอั่น เพจเพจเนาะเพจหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านนะครับก็มีเพจคือกันนะครับมันจั่งเป็นส่วนตัวเนาะ บางเรื่องบางราวเราก็สิเว้าอยู่อันนั้นมันก็บ่ได้เห็นเป็นสาธารณะก็ยังทักมาถามหนุ่มบ้านป่าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ